สวัสดีครับ ตอนนี้เที่ยวตามใจ .com ก็อยู่ที่ตลาดบ้านใหม่ฉะเชิงเทรานะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในกันว่ามีอะไรขายมั่งนะฮะ บรรยากาศนะครับ ไปกันเลยฮะ ด้านหน้านะครับก็จะเป็น พวกของเล่นต่างๆนะฮะ ตลาดบ้านใหม่เนี่ยเขาเป็นชุมชนโบราณนะครับ ที่ มีอายุกว่า100 ปีขึ้นแล้วนะครับ วันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าจะ คนเยอะไหมนะฮะ เพราะช่วงนี้มาประมาณเกือบ10 โมงแล้วนะครับ ร้านนี้เป็นร้านกาแฟแม่เอ๋ยนะฮะ กาแฟเจ้าดัง ร้านนี้เป็นร้านสามแม่ครัวนะครับร้านดังนะครับ รีบๆข้างในนะครับเป็นร้านบ้านหมูนะครับที่เจ้าดัง น่าจะติดลิขสิทธิ์นะฮะคงจะลงไม่ได้มีเพลงนะครับ จะเป็นก๋วยเตี๋ยวนะฮะ วันนี้ผมจะถ่ายแบบบรรยากาศกว้างๆนะครับไม่ถ่ายเจาะนะฮะ เพราะว่า เดี๋ยวภาพก็จะไวเกินไปนะครับ ขอให้ถ่ายแบบดูทั้งซ้ายทั้งขวาเลยเนาะ สงสัยจะลงไม่ได้นะฮะติดลิขสิทธิ์แน่นอนนะครับเพลง นี่กะลา นวดนะครับ
ชุดละ100ค่ะพี่
ชุดละ100 บาทนะครับ
นี่ไงคุณสมบัติตามนั้นเลยเส้นประสงประสาทได้หมดเลยค่ะ
ครับ
ภูมิปัญญาไทยเลยค่ะ
นี่ก็เป็นคลองแล้วก็เรือที่ จะพาล่องไปชมพระนอนอายุ100 ปีนะฮะ บรรยากาศด้านนี้ก็สร้างขึ้นมาใหม่ นะครับ วันนี้คนน้อยนะฮะ
ของเราครับ
บริเวณนี้เป็นร้าน ข้าวหมูแดงครับก๋วยจั๊บที่ผมทานอยู่ประจำนะวันนี้ไม่ขายครับ
ไม่เอารานะครับ
วันนี้คนน้อยนะแปลก
ลงเรือที่ท่าเรือตลาดบนซึ่งจะมีเรือบริการ
น้ำพริกนะครับ
บ้านใหม่วัดสมานเรือบริการไปกลับด้วยราคาแค่เพียงท่าน100 บาทและน้องๆนักเรียนนิสิตนักศึกษาจะลดราคาพิเศษเหลือเพียงแค่ท่านละ50 บาทเท่านั้นเองนะครับ
ขนมหวานเจ้าดัง
ขอทุกท่านมีความสุขมากๆนะครับอย่าลืมแชร์ location กันยาวๆวันนี้เพื่อนๆที่เข้ามาที่เมืองแปดริ้วของเราจะเห็นภาพสวยๆเห็นหน้าเห็นตาของทุกท่านแล้วจะได้เข้าไปเยี่ยมเยียนสถานบ้านใหม่ของเรากันด้วยครับ
ก็ช่องนะครับ การ
ที่กลับไปแล้ว ทำบ้านที่ไอ้นั่นน่ะกรุงเทพวันนี้ก็เลยต้องไปกันอ่ะก็เลยต้องปิดร้าน อ๋อกลับมาแล้วอ่ะ กลับมาเมื่อวานพ่อกับเราอ่ะแล้วก็ไปเมื่อเช้านี่ วันก็ไปมาแล้ว เราไปเครื่องเราไม่ได้ไปได้ไปเช้ากับเย็นเลยเราไม่ได้ไปค้าง
วันนี้พลาดแล้วครับวันนี้คนน้อย ร้านมาน้อยด้วยครับ
ไปก็ไปสายแล้วยังจะไป แล้วไปเดินไปคุย นครก็มาเก็บ
เมี่ยงคำ กุ้ยช่ายทอด ขนมจีนซาวน้ำนะฮะ กุนเชียงคุณตานะครับ ข้าวห่อใบบัวคูลิน น้ำพริกปลาร้าสับนะครับ
กล้วยโบราณมะพร้าวอ่อนนะคะที่มาจากสวนจะหมดแล้วนะคะ20 บาท20เองค่ะเนี่ยหมดแล้วค่ะขนมกล้วยมะพร้าวอ่อน
ปลาตะเพียนต้มเค็มนะครับ ปลาทูต้มเค็มก็มี ไชโป๊นะครับ
อยู่ที่ปีแม่งไป
น่ากลัว